สำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกันกับ 13 ระบบอาวุธที่มีความทันสมัยที่สุด ที่มีการใช้งานประจำการอยู่ในกองทัพของไทย ซึ่งอาวุธบางชนิดเป็นอาวุธแห่งอนาคตที่จะมีการนำเข้ามาประจำการ และก็ได้มีการสั่งซื้อไปแล้ว ซึ่งโตท้ายถือว่าเป็นระบบอาวุธที่เด็ดสุด และก็มีอานุภาพในการทำลายล้างที่สูง ซึ่งจะประกอบมีระบบอาวุธชนิดใดแน่ เฮามาติดตามกันดังต่อไปนี้ ก็เริ่มจากระบบอาวุธแบบที่ 13 ก็จะเป็นเรือดำน้ำโจมตีพลังงานดีเซลไฟฟ้า ในรุ่นของ S26T หรือ ยวนคลาส หลังจากที่โครงการดังกล่าวถูกระงับไปนับตั้งแต่ช่วงประมาณปีพ.ศ. 2561 จนมาถึงปัจจุบันก็คือในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมปี พ.ศ. 2568 กองทัพเรือของไทยได้มีการเซ็นอนุมัติในการสั่งซื้อเรือดำน้ำลำดังกล่าวจากจีน ซึ่งแผนการการสั่งซื้อก็คืออยู่ที่ประมาณ 3 ลำ แต่ว่าในเบื้องต้นมีการสั่งซื้อเข้ามาประจำการ 1 ลำ ซึ่งมีมูลค่าการจัดซื้อจัดหาสูงถึง 390 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และการสั่งซื้ออีก 2 ลำจะเกิดขึ้นหลังจากที่เรือดำน้ำลำแรกมีการส่งมอบ โดยเรือดำน้ำแบบ S26T หรือ ยวนคลาส ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำโจมตีพลังงานดีเซลไฟฟ้าที่ดีที่สุดแบบหนึ่งของจีน ที่ได้รับความไว้วางใจจากกองทัพเรือของปากีสถาน ซึ่งมีการสั่งซื้อไปประจำการ ซึ่งมันมีประสิทธิภาพสูงเทียบเท่ากันกับเรือดำน้ำในชั้นกิโลคลาสของทางรัสเซีย มีขีดความสามารถในการติดตั้งตอร์ปิโดในการโจมเรือผิวน้ำ เรือดำน้ำด้วยกันเอง ตลอดถึงติดตั้งระบบขีปนาวุธโจมตีเรือผิวน้ำ และก็โจมตีชายฝั่ง ซึ่งมีระยะการยิงโจมตีสูงถึงระดับ 200 จนถึงระดับ 300 กิโลเมตร ซึ่งการใช้งานประจำการเรือดำน้ำในรุ่นดังกล่าวจะเฮ็ดให้กองทัพของไทยมีความได้เปรียบเป็นอย่างยิ่งในเขตพื้นที่น่านน้ำของอ่าวไทย พื้นที่ข้อพิพาทที่มีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศ ระบบอาวุธแบบที่ 12 ก็จะเป็นประเภทของระบบอาวุธที่ใช้สำหรับการป้องกัน โดยเฉพาะแม่นประเภทของระบบป้องกันภัยทางอากาศ หนึ่งในนั้นก็คือระบบแซมในรุ่น VL MICA ซึ่งจัดว่าเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีความทันสมัยที่สุดของกองทัพของไทย แต่ว่าจะบ่แม่นรุ่นที่มีระยะการยิงที่ว่าไกลที่สุด โดย VL MICA กองทัพของไทยมีการสั่งซื้อมาจากประเทศฝรั่งเศส ເຊິ່ງມັນມີຂີດຄວາມສາມາດສູງໃນການຕໍ່ຕ້ານເປົ້າໝາຍທາງອາກາດເກືອບທຸກປະເພດ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນເຄື່ອງບິນຮົບ, ເຮລິຄອບເຕີ, ຂີປະນາວຸດຄຣູສມິດໄຊ ແລະກໍໂດຣນ. ເຊິ່ງ VL MICA ມີໄລຍະການຍິງສູງເຖິງ 60 ໄປຈົນເຖິງລະດັບ 80 ກິໂລແມັດ ຫຼື ປະມານ 50 ໄມລ໌ ໃນເພດານຄວາມສູງກໍຄື 20 ກິໂລແມັດ ຫຼື ປະມານ 12 ໄມລ໌. ເຊິ່ງໂຕຈະຫຼວດສາມາດບິນດ້ວຍຄວາມໄວສູງເຖິງລະດັບ 4 ມັກ. ເຊິ່ງກອງທັບຂອງໄທມີການສັ່ງຊື້ລະບົບດັ່ງກ່າວເຂົ້າມາປະຈຳການຈຳນວນປະມານໜຶ່ງລະບົບ ພ້ອມດ້ວຍລູກຈະຫຼວດມິດໄຊຈຳນວນປະມານ 50 ລູກ ໃນຊ່ວງປີ ພ.ສ. 2559. ໂດຍສ່ວນໃຫຍ່ແລ້ວລະບົບດັ່ງກ່າວຈະຖືກນຳມາໃຊ້ໃນການປົກປ້ອງພື້ນທີ່ສຳຄັນ ໂດຍສະເພາະແມ່ນສ່ວນຂອງກອງທັບອາກາດ. ແລະ ລະບົບອາວຸດແບບທີ 11 ກໍຍັງຈະເປັນລະບົບປ້ອງກັນໄພທາງອາກາດ, ແຕ່ວ່າຈະເປັນໃນຄ້າຍຂອງຈີນ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນລະບົບປ້ອງກັນໄພທາງອາກາດໃນລຸ້ນ KS-1 ທີ່ມີການສັ່ງຊື້ນຳເຂົ້າຈາກຈີນ. ລະບົບດັ່ງກ່າວຖືກພັດທະນາຕໍ່ມາຈາກລະບົບແຊມໃນລຸ້ນ S-75 ຂອງໂຊວຽດ, ແຕ່ວ່າມັນຈະມີຄວາມທັນສະໄໝທີ່ສູງກວ່າໃນດ້ານຂອງລະບົບເຣດາ, ລະບົບການນຳທາງ, ເຊິ່ງມີຄວາມແມ່ນຢຳທີ່ເໜືອກວ່າ. ເຊິ່ງ KS-1 ມີໄລຍະການຍິງສູງສຸດຢູ່ທີ່ປະມານ 70 ກິໂລແມັດ, ເຊິ່ງໂຕຈະຫຼວດສາມາດເດີນທາງດ້ວຍຄວາມໄວສູງເຖິງລະດັບ 5 ມັກ, ຈັດວ່າເປັນຄວາມໄວທີ່ສູງ, ຍາກທີ່ເຄື່ອງບິນຮົບຂັບໄລ່ ຫຼື ເປົ້າໝາຍທາງອາກາດທຸກຊະນິດຈະສາມາດຫຼົບຫຼີກໄດ້ທັນ. ແລະ ນອກຈາກນີ້ໂຕຈະຫຼວດມິດໄຊກໍຍັງມີການຕິດຕັ້ງຫົວຮົບລະເບີດແຮງສູງ, ນ້ຳໜັກຢູ່ທີ່ປະມານ 100 ກິໂລກຣາມ, ເຊິ່ງການລະເບີດພຽງຄັ້ງດຽວ ສາມາດສ້າງຄວາມເສຍຫາຍໃຫ້ກັບອາກາດສະຍານຮົບໃນລັດສະໝີ 100 ແມັດໄດ້ຢ່າງງ່າຍດາຍ. ເຊິ່ງໃນປັດຈຸບັນການປະຕິບັດງານຂອງລະບົບດັ່ງກ່າວສ່ວນໃຫຍ່ແມ່ນຈະນຳມາໃຊ້ໃນການປົກປ້ອງເຂດພື້ນທີ່ທີ່ເປັນຖານທັບເຮືອ ໃຫ້ກັບບັນດາກອງເຮືອຕ່າງໆ ທີ່ຢູ່ໃນເຂດພື້ນທີ່ຊາຍຝັ່ງ. ແລະ ຕໍ່ມາລະບົບອາວຸດແບບທີ 10 ກໍຍັງຈະເປັນລະບົບປ້ອງກັນໄພທາງອາກາດ, ແຕ່ວ່າຈະເປັນລຸ້ນທີ່ມີໄລຍະການຍິງທີ່ວ່າໄກຂຶ້ນ, ຖືວ່າໄກທີ່ສຸດໃນບັນດາລະບົບແຊມຂອງກອງທັບໄທ, ແຕ່ວ່າອາດຈະບໍ່ແມ່ນລຸ້ນທີ່ດີທີ່ສຸດໃນແງ່ຂອງລະບົບເຣດາ, ກໍຄືລະບົບ FK3 ຫຼືວ່າ HQ22. ລະບົບດັ່ງກ່າວນີ້ໃນປັດຈຸບັນກຳລັງຖືກນຳມາປຽບທຽບກັບລະບົບ VL MICA ໃນດ້ານຂອງລະບົບຊອບແວການປະຕິບັດງານ. ແຕ່ເນື່ອງຈາກວ່າໃນປັດຈຸບັນເທັກໂນໂລຢີຂອງຈີນພັດທະນາໄປໄກ, ເຮັດໃຫ້ລະບົບດັ່ງກ່າວຖືກປະເມີນວ່າມີປະສິດທິພາບທີ່ໃກ້ຄຽງກັນກັບ S-300 ຕະຫຼອດເຖິງ S-400 ໃນເວີຊັນຂອງຣັດເຊຍ.
โดย FK3 เริ่มทำการพัฒนาขึ้นมานับตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2019 จากนั้นก็มีการผลิตเข้าประจำการอยู่ในกองทัพของจีน ในรหัส HQ22 ซึ่งมีระยะการยิงอยู่ที่ 170 กิโลเมตร หรือประมาณ 110 ไมล์ แต่ว่าในเวอร์ชันส่งออกจะมีการลดสเปกการทำงาน เหลืออยู่ที่ประมาณ 100 กิโลเมตรสำหรับระยะการยิง ซึ่งความไวของตัวจรวดสามารถบินด้วยความไวสูงถึงระดับ 5 มัค จัดว่าเป็นระบบแซมที่มีความไวสูงที่สุดแบบหนึ่งของจีนเลยก็ว่าได้ และสิ่งสำคัญก็คือมันสามารถทำการล็อกเป้าหมายพร้อมๆกันหลายกว่า 6 เป้าหมายในการโจมตีเพียงครั้งเดียว และในปัจจุบันระบบ FK3 ของกองทัพไทยส่วนใหญ่แม่นจะถูกนำมาติดตั้งป้องกันบรรดาพื้นที่ที่เป็นฐานทัพเรือต่างๆ ที่อยู่ในเขตพื้นที่ชายฝั่งเป็นหลัก ระบบอาวุธแบบที่ 9 ก็จะเป็นระบบจรวดมิสไซล์ประเภท Air to Air ก็คือระบบจรวดมิสไซล์ MBDA METEOR ที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาวิจัยโดยกลุ่มประเทศสหภาพยุโรป ซึ่งประกอบไปด้วยสหราชอาณาจักร เยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี และก็สเปน รวมทั้งสวีเดน ซึ่งมีการพัฒนาจรวด Meteor ขึ้นมาสำหรับการนำใช้กับเครื่องบินรบขับไล่ในตระกูลของยุโรปโดยเฉพาะ แต่ว่าเครื่องบินรบขับไล่สมัยใหม่ของสหรัฐอย่างเช่น F-35 Lightning II ก็สามารถรองรับจรวดมิสไซล์รุ่นดังกล่าวนี้เช่นเดียวกัน สำหรับจรวด Meteor จัดว่าเป็นระบบจรวดที่มีราคาที่แพงที่สุดในบรรดาจรวด Air to Air แบบระยะกลางในข่ายตะเวนตก ซึ่งลูกหนึ่งจะมีราคาหลายกว่า 2 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ จุดเด่นก็คือมันมีขีดความสามารถในการยิงโจมตีเป้าหมายแบบระยะไกลด้วยความแม่นยำที่สูงกว่าจรวด AIM 120 AMRAAM ของสหรัฐ โดยมีระยะการยิงหวังผลอยู่ที่ประมาณ 200 กิโลเมตร ความไวสูงสุดของตัวจรวดจะอยู่ที่ประมาณ 4.5 มัค แต่ว่ามันสามารถปรับความไวในระหว่างการบินได้ เพื่อเป็นการประหยัดเชื้อไฟในการเดินทาง โดยการจัดซื้อจัดหาระบบจรวดมิสไซล์แบบ Meteor สำหรับกองทัพอากาศของไทย จุดประสงค์เป้าหมายก็เพื่อต้องการนำมาใช้กับเครื่องบินรบขับไล่แบบJAS39 Gripen ทั้งแบบ CD และก็แบบ EF ในอนาคตนี้ และระบบอาวุธแบบที่ 8 ก็จะเป็นประเภทของระบบอาวุธโจมตีสนับสนุนให้กับทางภาคพื้นดิน โดยเฉพาะแม่นประเภทของระบบปืนใหญ่ ปัจจุบันนี้กองทัพของไทยขึ้นชื่อว่าเป็นกองทัพที่มีการนำใช้ระบบปืนใหญ่หลายที่สุดประเทศหนึ่งอยู่ในอาเซียน และปืนใหญ่ของไทยเองก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความทันสมัย โดยเฉพาะแม่นปืนใหญ่รุ่น ASMOS 2000 หรือ ATMG ที่มีการพัฒนาขึ้นมาอยู่ภายในประเทศ จุดเด่นของ ATMG ก็คือมันมีขีดความสามารถในการนำใช้ลูกปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรได้อย่างหลากหลาย ทั้งแบบ cluster bomb ระเบิดแรงสูง และก็แบบนำวิถีด้วยระบบ GPS ในรุ่น Excalibur ເຊິ່ງມີໄລຍະການຍິງນັບຕັ້ງແຕ່ 40 ຈົນເຖິງລະດັບ 50 ກິໂລແມັດ. ປັດຈຸບັນກອງທັບຂອງໄທມີແຜນປະຈຳການລະບົບດັ່ງກ່າວເປັນຈຳນວນສູງເຖິງ 72 ລະບົບ, ເຊິ່ງມີການສົ່ງມອບໃຫ້ກັບພາກສ່ວນຂອງກອງທັບບົກ ແລະ ກໍກອງທັບເຮືອ. ລະບົບອາວຸດແບບທີ 7 ກໍຈະເປັນປະເພດຂອງລະເບີດນຳວິຖີ ຫຼືວ່າລະເບີດລ່ອນຕິດປີກ, ເຊິ່ງປັດຈຸບັນກອງທັບຂອງໄທປະສົບຄວາມສຳເລັດໃນການພັດທະນາ ແລະ ກໍອອກແບບລະເບີດລ່ອນນຳວິຖີໂຕໃໝ່ລ່າສຸດທີ່ສາມາດນຳໃຊ້ກັບເຄື່ອງບິນຮົບຂັບໄລ່ໂຈມຕີໄດ້ແບບຫຼາກຫຼາຍລຸ້ນ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນແບບ F-5 Tiger, J-50, JAS39 Gripen ແລະ ກໍແບບ F-16 ໂດຍສະເພາະແມ່ນລະເບີດລ່ອນຕິດປີກໃນລຸ້ນ KGGB ທີ່ໄດ້ຮັບການຖ່າຍທອດເທັກໂນໂລຢີຈາກເກົາຫຼີໃຕ້, ເປັນລະເບີດຄວາມແມ່ນຍຳສູງທີ່ຕິດຕາມເປົ້າໝາຍດ້ວຍລະບົບ GPS ແລະ INS ແບບແຮງສຽດ, ເຊິ່ງມີໄລຍະການບິນໂຈມຕີສູງສຸດຢູ່ທີ່ປະມານ 130 ກິໂລແມັດ. ໂດຍຈຸດເດັ່ນຂອງລະບົບດັ່ງກ່າວກໍຄືມັນຈະຖືກນຳມາຕິດຕັ້ງກັບລະເບີດໃນຕະກູນ MK82 ເຊິ່ງເປັນລະເບີດອານຸພາບທຳລາຍລ້າງສູງ ແລະ ໃນປັດຈຸບັນກອງທັບຂອງໄທເອງກໍເຄີຍມີການນຳໃຊ້ລະເບີດໃນລຸ້ນດັ່ງກ່າວ ໂຈມຕີກອງທັບຂອງກຳປູເຈຍໃນການປະທະກັນໃນຊ່ວງເດືອນກໍລະກົດທີ່ຜ່ານມາ, ເຊິ່ງເປັນການພິສູດໃຫ້ເຫັນເຖິງປະສິດທິພາບ, ຄວາມແມ່ນຍຳ ແລະ ກໍອຳນາດການທຳລາຍລ້າງຂອງ KGGB ທີ່ສ້າງຄວາມເສຍຫາຍທີ່ສຸດໃຫ້ກັບກອງທັບຂອງກຳປູເຈຍ. ລະບົບອາວຸດແບບທີ 6 ກໍຈະເປັນປະເພດຂອງອາກາດສະຍານຮົບໄຮ້ຄົນຂັບ ຫຼືວ່າໂດຣນລາດຕະເວນຕິດອາວຸດໂຈມຕີແບບໄລຍະໄກ, ເຊິ່ງປັດຈຸບັນກອງທັບຂອງໄທໄດ້ມີການສ້າງໂດຣນລາດຕະເວນຂະໜາດໃຫຍ່ຂຶ້ນມາ ເພື່ອໃຫ້ມີຄວາມສາມາດແບບດຽວກັນກັບໂດຣນຂອງສະຫະລັດໃນລຸ້ນ MQ-9 Reaper ເຊິ່ງກໍໄດ້ກາຍເປັນທີ່ມາຂອງໂດຣນໃນລຸ້ນ DP-20A ເຊິ່ງມີຂີດຄວາມສາມາດໃນການຕິດຕັ້ງລະບົບອາວຸດໃນການໂຈມຕີທາງພາກພື້ນດິນ, ເຊິ່ງມີໄລຍະການບິນປະຕິບັດງານສູງເຖິງລະດັບ 2,500 ກິໂລແມັດຂຶ້ນໄປ ແລະ ກໍສາມາດບັນທຸກລະບົບອາວຸດໄດ້ເປັນຈຳນວນຫຼາຍ, ເຊິ່ງມັນກາຍເປັນໜຶ່ງໃນໂດຣນໂຈມຕີເວີຊັນແລກຂອງກອງທັບໄທທີ່ປະສົບຄວາມສຳເລັດ ແລະ ປັດຈຸບັນກໍມີຍອດການສັ່ງຊື້ຈາກຕ່າງປະເທດ. ເຊິ່ງໂດຣນໃນລຸ້ນດັ່ງກ່າວຈະກາຍເປັນຫົວໃຈຫຼັກສຳລັບການປະຕິບັດງານໃນອະນາຄົດສຳລັບກອງທັບຂອງໄທ ເພື່ອຫຼີກລ່ຽງຄວາມສູນເສຍໃນການນຳໃຊ້ອາກາດສະຍານຮົບຂອງຕົນເອງທີ່ມີມະນຸດໃນການຄວບຄຸມ. ເນື່ອງຈາກວ່າໂດຣນ DP-20 ມີລາຄາຕົ້ນທຶນການຜະລິດທີ່ຕ່ຳ, ເຊິ່ງລາຄາຕໍ່ລຳຈະຢູ່ທີ່ປະມານ 19 ລ້ານຫຼຽນໂດລາສະຫະລັດ, ເຊິ່ງຖືວ່າມີລາຄາທີ່ຖືກກວ່າໂດຣນໃນຄ້າຍຂອງຕາເວັນຕົກສອງເທົ່າ. ແລະ ລະບົບອາວຸດແບບທີ 5 ກໍຈະເປັນເຄື່ອງບິນຮົບຂັບໄລ່ປະສິດທິພາບສູງ ທີ່ມີຄວາມລ້ຳຍຸກ, ໂດຍສະເພາະແມ່ນ JAS39 Gripen ໃນລຸ້ນ EF ໂຕໃໝ່ລ່າສຸດ ທີ່ມີການສັ່ງຊື້ໄປໃນຊ່ວງທ້າຍປີ 2025 ນີ້.
โดย Gripen EF จะกลายเป็นโตเปลี่ยนเกมหลักสำหรับกองทัพอากาศของไทยในอนาคต เนื่องจากว่ามีการนำใช้เทคโนโลยีขั้นสูง AI ในการนำมาปฏิบัติงาน เฮ็ดให้มีความได้เปรียบเหนือกว่าเครื่องบินรบขับไล่ทุกๆแบบที่กองทัพอากาศของไทยเคยมีการประจำการ ซึ่งการสั่งซื้อ Gripen EF ของไทย มีการสั่งซื้อไปจำนวนสูงถึง 12 ลำ ในงบประมาณหลายกว่า 2,000 ล้าน โดยเครื่องบินรบขับไล่รุ่นดังกล่าวจะมาพร้อมกันกับเทคโนโลยีการรบขั้นสูง ที่มีความเหนือชั้นกว่า และก็อาวุธต่างๆ รวมทั้งออฟเซ็ตและผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจที่ไทยจะได้รับจากสวีเดน และระบบอาวุธแบบที่ 4 ก็จะเป็น UAV โดรนกามิกาเซ่โจมตีแบบระยะไกล ตัวใหม่ล่าสุดที่กองทัพของไทยมีการพัฒนาและก็เปิดโต โดยเฉพาะแม่นรุ่น KB10E ซึ่งเป็นโดรนที่มีระยะการโจมตีที่ไกลที่สุดแบบหนึ่ง ที่กองทัพของไทยเคยมีการออกแบบและพัฒนาขึ้นมา ซึ่งมีระยะการโจมตีสูงถึงระดับ 500 กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำสูง อัตราการคลาดเคลื่อนจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 เมตร ปัจจุบันนี้โดรนรุ่นดังกล่าวผ่านขั้นตอนในการทดสอบแล้ว เตรียมจะมีการเข้าประจำการในช่วงท้ายปี 2025 ซึ่งมันมีการออกแบบคล้ายๆกันกับโดรนในรุ่นเจอราน 2 ของรัสเซีย หรือชาเฮด 136 ของอิหร่าน และระบบอาวุธแบบที่ 3 ก็จะเป็นระบบยิงขีปนาวุธทางภาคพื้นดินระยะไกลความแม่นยำสูง โดยเฉพาะแม่นระบบ DTI 1G ซึ่งเป็นระบบจรวดโจมตีแบบระยะไกลที่ไทยมีการออกแบบพัฒนาขึ้นมาให้มีประสิทธิภาพคล้ายกันกับจรวดไฮมาของทางสหรัฐ ซึ่ง DTI 1G มีระยะการยิงหวังผลสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 150 ถึงระดับ 180 กิโลเมตร ซึ่งมีอัตราการคลาดเคลื่อนเพียงแต่ประมาณ 5 เมตร มันเป็นอาวุธโจมตีระยะไกลที่อันตรายที่สุดแบบหนึ่งที่ไทยมีการพัฒนาขึ้นมา ซึ่งปัจจุบันมีการเข้าประจำการแล้ว และกองทัพของไทยก็เคยมีการนำมาใช้ในการโจมตีกองทัพของกัมพูเชีย ระหว่างการปะทะกันที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่ของช่องบก ในช่วงวันที่ 24 เดือนกรกฎาคมปี 2025 ที่ผ่านมานี้ และระบบอาวุธแบบที่ 2 ก็จะเป็นระบบขีปนาวุธร่อนอากาศสู่พื้นระยะไกลความแม่นยำสูง ในรุ่น RBS 15 สำหรับ RBS 15 เป็นอาวุธโจมตีระยะไกลแบบหนึ่งสำหรับทัพอากาศของไทย ที่มีการสั่งซื้อนำเข้าจากสวีเดน ซึ่งมีระยะการยิงหวังผลสูงถึงระดับ 250 กิโลเมตร ซึ่งมันมีความแม่นยำที่สูงสำหรับ RBS 15 ออกแบบสำหรับการโจมตีทำลายเป้าหมายทางภาคพื้นดิน และก็เป้าหมายทางทะเลทุกประเภท และในปัจจุบันมันถูกนำใช้กับเครื่องรบขับไล่สำหรับ Gripen CD และในอนาคตก็จะรวมถึง Gripen แบบ EF และระบบอาวุธแบบที่ 1 ก็จะเป็นระบบยิงขีปนาวุธระยะไกลอเนกประสงค์ในรุ่นของ D11A PULS D11A PULS เป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธทางภาคพื้นดิน ที่มีความอันตรายที่สุดแบบหนึ่งของกองทัพไทย เนื่องจากมีขีดความสามารถในการนำใช้ลูกจรวดนำวิถีที่หลากหลาย ที่มีระยะการยิงนับตั้งแต่ 40 กิโลเมตรในรุ่นอาคูล่าและก็ 150 กิโลเมตรในรุ่นแอสตา รวมทั้งระยะ 300 ถึงรับ 400 กิโลเมตรในรุ่นของ Predator Hawk ซึ่งจากระยะการยิงไกลบวกกับอำนาจการทำลายล้างของหัวรบขีปนาวุธแบบ Predator Hawk เฮ็ดให้มันกลายเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่อันตราย นอกเหนือจากระยะการยิงก็คือความแม่นยำ ซึ่งมันมีอัตราการคลาดเคลื่อนเพียงแต่ประมาณ 3 เมตรเท่านั้น จัดว่าเป็นขีปนาวุธที่ยิงจากทางภาคพื้นดิน ที่หวังผลได้สูง และก็สามารถทำลายเป้าหมายในพื้นที่ส่วนหลังของฝ่ายศัตรูได้อย่างแม่นยำ สามารถนำมาโจมตีเป้าหมายบ่เฉพาะแต่เทิงบก ยังรวมถึงเป้าหมายทางทะเล อย่างเช่นเรือรบเป็นต้น และในปัจจุบันระบบเครื่องยิงขีปนาวุธแบบ D11A PULS เริ่มเข้าประจำการในกองทัพของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว